วานนี้เมื่อคืนดีกว่านะคะเรียกว่าตกอกตกใจกันไปค่ะเมื่อคุณพลอย
อืม ใช่
เฌอมาลย์นะคะโพสต์ค่ะโพสต์เหมือนจะลาวงการ
อืม
ก็คือคุณพลอยบอกว่าจริงๆแล้วจะเล่นละครเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสุดท้ายค่ะนะคะทำเอาหลายคนโอ้โหอ้าวแล้วผลงานจะไม่มีได้ดูหน้าจอเลยเหรอจริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือคุณมัมพลอยเนี่ยบรรยายไว้อย่างกินใจนะคะว่าเธอตั้งใจทำผลงานละครเรื่องสุดท้ายอย่างสุดความสามารถค่ะก็คือเรื่องเลยานั่นเองค่ะแต่
ค่ะ เออ
FC มัมพลอยไม่ต้องใจหายนะคะเพราะว่าเจ้าตัวย้ำชัดค่ะว่ายังไม่หายไปไหนค่ะยังเปิดรับโอกาสในเส้นทางใหม่ๆทั้งภาพยนตร์นะคะแล้วก็สนใจงานพิธีกรด้วย
อุ๊ย ถือว่าแปลกแนวเหมือนกันนะเพราะปกติเนี่ยไม่เคยเห็นคุณพลอยมาทำงานพิธีกรเลยนะ
ใช่ ถ้าเป็นพิธีกรก็ต้องแซ่บแน่นอนแหละ
โอ้ยแล้วเขาจะอยู่ช่องไหนอะพิธีกรอะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะรวมไปถึงผลงานอื่นๆผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์ประเด็นนี้นะคะก็มีโอ้โหดาราเข้ามาแสดงความยินดี
ค่ะ อืม อืม
กันมากมายเลยนะคะส่งกำลังใจด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่โป๊ปค่ะซึ่งเคยเป็นคู่ขวัญกับละครดังจากสามีตรีตาจำได้ไหมคุณผู้ชมพี่โป๊ปเนี่ยเขามาบอกว่าสู้ๆนะคะพร้อมชื่นชมมัมพลอยว่าเป็นคนเก่งและตั้งใจทำงานมากๆคนหนึ่งมีอีกหลายคนนะคะทั้งน้องเดียนาคุณเป้ยปานวาดสาวโยเกิร์ตรวมไปถึงคุณหญิงรัฐาค่ะ
ค่ะ จำได้ อืม ค่ะ
คนนี้เข้ามาเม้นบอกแบบนี้คุณผู้ชมเอาให้ดูเขาบอกว่าเขายังอยากเล่นละครกับตัวอยู่เลยเผื่อเจอกันในโอกาสหน้านะหรือว่าจะเป็นหนังก็ได้แต่ที่แน่ๆปีหน้าเจอกันยาวๆนะคะ
เออ แต่เอาจริงๆ
ไม่รู้ว่าสองคนนี้เขามีโปรเจกต์อะไรกันเนาะ
คือฟังเนี้ยเขาไม่หายไปไหนหรอกคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาแค่ไม่รับงานละครแต่งาน่พิธีกรงานหนัง
ใช
MV โฆษณาอีเวนต์เขาก็ยังรับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เห็นหน้าเห็นตาคุณพลอยแน่นอนนะไม่ได้ว่าหายวับไปจากวงการเลยแต่หลายคนก็มีข้อสงสัยเหมือนกันพี่แจ๊คบอกเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงต้องลาออกจากวงการเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วคือเครียดแต่คุณผู้ชมเพราะว่าเล่นละครแต่ละเรื่องอย่างเพลิงพระนาง
อ๋อ อืม
เพลิงพระนางถูกต้องนะคะเพลิงนาง
ค่ะ อืม
รวมไปถึงละครเรื่องเลยานมันเครียดจริงๆก็เลยขอพักดีกว่า
บางคนเขาบอกว่าเคยดูบทสัมภาษณ์คุณพลอยนะคุณพลอยเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ12
ค่ะ
เล่นละครมากี่ปีแล้วล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะแบบพักทุกอย่างตอนอายุช่วง40เนี่ยแหละแล้วก็รับอะไรที่มันสบายๆเบาๆบ้างนะคะก็ติดตามผลงานอื่นๆของคุณพลอย
ใช่
เฌอมาลย์กันต่อนะคะ